สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสิชาจะมาแกะห่อกระถางนะคะ ที่ซื้อมาจากงานบ้านและสวนนะคะ ก็ได้กระถางน่ารักน่ารักมานะคะ รอบนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ร้านแรกที่ได้มานะคะ ก็คือร้าน Neo Pottery นะคะ ก็เป็นร้านที่สิชาถ่ายให้เพื่อนๆดูเกือบทุกปีเลยนะคะ เขาจะเป็นกระถางรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนกฟลามิงโก้นะคะ ยีราฟม้าลายอะไรอย่างนี้นะคะ รอบนี้ได้มาสองใบเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ อันนี้เป็น ม้าลายนะคะ สีขาวดำ นี่ซื้อมาใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวจะเอาต้นไม้เข้ามาปลูกนะคะ อาจจะเป็นพวก ไม้อวบน้ำหรือไม้ใบต้นเล็กๆก็สามารถใส่ได้นะคะ กระถางจะไซส์ประมาณคล้ายๆกับพวกกระถางพลาสติกทรงสี่นิ้วนะคะ อันนี้ ก็เป็นกระถางแบบมีขาเนี่ยค่ะ มาวางตกแต่งในสวนน่ารักมาก เดี๋ยวมาดูใบใหญ่กันต่อนะคะค่ะไม่แน่ใจว่าหักหรือเปล่า เพราะว่าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กด้วย อ่ะกระถางแบบนี้ค่ะจะ มีแบบว่าหักง่ายแตกง่ายนะคะ เพราะว่า เขาจะเป็นรูปทรงพวกรูปทรงสัตว์แบบมีคอยาวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดกระแทกหรือชนนิดนึงก็จะหักหักง่ายมากเลยนะคะ หักจริงด้วย อันนี้เดี๋ยวสิชาเอากาวมาติดนะคะ น่าจะแบบกระแทกตอนที่แบบใส่รถเข็นมานะคะ นี่นะคะเสียดายมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวสิชาจะเอากาวมาติดนะคะ นี่หักตรงส่วนที่เป็นหูนะคะ ก็คือกระถางแบบนี้เขาจะแบบตัวที่มีเขาหรือมีปากยาวมีคอยาวเนี่ยค่ะ ถ้าเราชนหรือกระแทกนิดนึงเนี่ยค่ะ ตอนเดินทางก็จะทำให้แตกหักง่ายนะคะ นี่ก็แอบเสียดายเดี๋ยวสิชาจะติดกาว ติดกาวก็อยู่นะคะ เพราะว่าหักแค่ตรงหูนะคะ ใบนี้เป็นกวางสีฟ้าพาสเทลนะคะ เขาก็มีให้เลือกหลายสี แต่ว่าสิชาชอบสีแบบนี้นะคะ เป็นสีแบบโทนอ่อนๆ แล้วก็สีโทนพาสเทลนะคะ ปากกระถางประมาณหกนิ้วได้นะคะ ก็ใส่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆขึ้นมาได้หน่อยนะคะ ใบนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาอีกสองใบนะคะ เป็นกระถางร้านโปรดเลยนะคะ ร้านนี้สิชาชอบมาก ซื้อเขามาหลายปีมากแล้วนะคะ ก็ชอบตรงที่ผิวงานของเขานะคะ เนื้อ material แล้วก็สีสันของกระถางร้านนี้ก็คือนุ่มนวลแล้วก็เนื้อดีมากๆนะคะ ก็คือ Garden Wednesday นะคะ ร้านนี้ ปกติร้านนี้เขาจะเป็นเอ่อเนื้อผิวแบบผิวแมตต์นะคะ ผิวจะออกด้านๆ แล้วก็สีแบบโทนนุ่มนวลนะคะ แต่ว่าใบนี้จะเป็นผิวแบบมันเงานะคะ แล้วก็สไตล์แบบดูวินเทจนิดนึง จะแตกต่างจากใบอื่นๆที่เคยซื้อก็คือสีเขาจะเป็นโทนแบบใหม่นะคะ ก็คือจะออกแบบสีแดงดำแล้วก็มีผิวมันเงานะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบที่ซื้ออยู่บ่อยๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูกัน เป็นทรงที่ซื้ออยู่บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระถางมีขานะคะ แล้วก็เป็นโทนสีหวานๆนะคะ คือทรงนี้นะคะ นี่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปสิชามาตลอด ก็จะเห็นว่ามีแบบทรงนี้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ซื้อเพิ่มมาแต่ว่าต่างจากใบที่มีอยู่แล้วก็คือจะอ้วนแล้วก็กว้างกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เนื้อเขาแบบดีจับแล้วรู้สึกดีมากเลยนะคะสิชาชอบมาก ก็จะเป็นแบบหน้าตาแล้วก็มีดอกไม้นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปใส่พวกไม้อวบน้ำนะคะ ส่วนใหญ่กระถางแบบนี้จะใส่ไม้อวบน้ำแล้วก็พวกที่รากไม่เยอะนะคะเขาก็เจาะรู ใหญ่อยู่นะคะ ก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ เดี๋ยวสิชาหาต้นไม้มาใส่แล้วเอามาให้ดูกันอีกรอบนะคะ ก่อนจะไปเปลี่ยนกระถางสิชาก็มีซื้อกระถางพลาสติกมาด้วยนะคะ นี่นี่เป็นถุงมือนะคะ แปดสิบ กว่าบาทนะคะ ถุงมือทำสวน แล้วก็มีกระถางพลาสติกอันนี้นะคะ ทรงยาว มีขานิดนึงนะคะ ก็เป็นทรงใบแบบที่ชอบนะคะ เมื่อก่อนจะชอบซื้อที่ตลาดต้นไม้ค่ะ แต่มีช่วงหนึ่งกระถางแบบนี้เขาแบบหมดไปนะคะก็ไปเจอที่งานบ้านและสวนก็เลยซื้อมานะคะ ใบละ สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นทรงยาวแล้วก็เตี้ยๆนิดนึงนะคะ เนี่ยเอาไว้แบบปักชำอะไรอย่างนี้ได้น่ารัก รุ่นหนึ่งจากร้านเดียวกับกระถางเมื่อตะกี้นะคะ ก็เป็นกระถางสีเขียวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ กระถางแบบนี้จะมีหลายรูปทรงนะคะ จะมีทั้งแบบเล็กเตี้ย หรือว่าจะเป็นแบบสูงขึ้นมาหน่อย หรือใบใหญ่เลยแบบนี้ก็มีนะคะ เขาจะมี หลายขนาดมาก แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้นะคะสิชาแนะนำ เพราะว่าเคยใช้อยู่เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้ระบายน้ำดีมากๆเนี่ยก็เจาะ รูตรงกลางเพิ่มอีกนะคะ ใบละ สิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตอนเปลี่ยนกระถางแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะใบนี้เลือกมาใส่กับพรมญี่ปุ่นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกระถางทรงเตี้ยกว้างนะคะ ก็จะใส่กับพรมญี่ปุ่นเพื่อให้ใบเขาแผ่ตกลงมาสวยนะคะ อันนี้เป็นพรมญี่ปุ่นซูโอมินะคะ ดอกสีเหลือง ถัดมากระถางม้าลายนะคะ สิชาใช้ต้นยูโฟเบียนะคะ ก็เป็นต้นที่ยังไม่เคยเปลี่ยนกระถางอยู่แล้วก็เลยเลือกมาใส่กับกระถางใบนี้นะคะ ไซส์ก็กำลังดีนะคะ เพราะว่าต้นนี้ไม่ได้มีรากเยอะมาก แล้วก็ไม่อยากใส่กระถางที่ใหญ่มากเกินไปนะคะ ยูโฟเบียต้นนี้จะมีลักษณะใบเป็นทรงแบนนะคะ ทั้งต้นก็คือจะเป็นลักษณะแบนหมดเลย แล้วก็ปลายเขาจะออกเป็นสีแดงๆนะคะ ต้นนี้โตค่อนข้างช้ามากนะคะ ถัดมากระถางสีชมพูน่ารักนี้นะคะสิชาเลือกใส่กับคารันโชนะคะคารันโชต้นนี้ใบเขาจะออกแข็งๆหน่อยแล้วก็ด้วยความที่กระถางเป็นสีโทนพาสเทลนะคะสิชาก็เลยเลือกตัวคารันโชที่มีใบโทนสีเขียวอ่อนๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งต้นเนี้ยถ้าออกดอกเนี่ยก็จะน่ารักมากๆนะคะก็จะเข้ากับดอกที่เป็นลวดลายของกระถางด้วยนะคะส่วนใบนี้เป็นกระถางที่ซื้อรอบที่แล้วนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางก็เลยนำมาเปลี่ยนทีเดียวเลยอันนี้ก็เป็นคารันโชเหมือนกันนะคะคารันโชต้นนี้จะเปลี่ยนกระถางยากนิดนึงนะคะด้วยความที่เขาใบติดกันเป็นแผงแบบนี้นะคะเวลาดึงก็จะหลุดง่ายค่ะแต่ว่าต้นนี้ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเขาจะห้อยย้อยตกลงมานะคะหล่นๆแบบนี้นะคะดูน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็สีสันที่ดูอ่อนหวานนะคะก็เข้ากับโทนสีของกระถางร้านนี้พอดีเลยนะคะ ส่วนกระถางผู้หญิงวินเทจนี้นะคะสิชาเลือกใช้เป็นคารันโชเหมือนกันนะคะด้วยความที่คารันโชเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะถ้าเกิดรากเขายังไม่เยอะเนี่ยสิชาก็จะใส่กระถางที่ไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะคะอันนี้ก็เลือกเป็นต้นที่เล็กที่สุดที่มีอยู่นะคะเอามาใส่กับกระถางใบนี้ค่ะก็ช่วงนี้โดนแดดเยอะหน่อยปลายเขาก็จะเป็นสีแดงๆน่ารักนะคะอันนี้จะเป็นตัวคารันโชหอยเชลล์นะคะ กระถางกวางใบใหญ่นี้นะคะสิชาก็นำไปติดกาวที่หูเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เขาก็ติดแน่นหนาไม่หลุดแล้วนะคะด้วยความที่พื้นที่กระถางใบนี้จะเยอะหน่อยก็เลือกเป็นคารันโชต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเนี่ยค่ะที่เพื่อนๆเห็นเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้นะคะแต่ว่ารากเขาไม่ได้แน่นเยอะล้นกระถางมากนะคะก็ใส่แล้วยังเหลือพื้นที่ให้แตกรากได้อีกนะคะ นอกจากไม้อวบน้ำแล้วเพื่อนๆก็ยังสามารถใช้พวกไม้ใบปลูกกับกระถางแบบนี้ได้นะคะพวกไม้ใบต้นเล็กๆเนี่ยที่สิชามีส่วนมากจะเป็นไม้อวบน้ำนะคะที่ขนาดกำลังพอดีกับกระถางที่ซื้อมานะคะวันนี้ก็มาแนะนำให้ดูกันเท่านี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาชมคลิปนะคะบ๊ายบาย